Episode 5 โมเสสและพระบัญญัติ10ประการ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภูเขาซีนายกันแล้ว แต่บรรยากาศดูน่ากลัวจังเลย โอ้โห ดูนั่นสิ ควันกำลังลอยขึ้นมาจากภูเขา ผู้คนก็กำลังตัวสั่นด้วยความกลัว เกิดอะไรขึ้นกันแน่เงี้ย เอ๊ะ นั่นไง ดาวเด่นของเราวันนี้ โมเสส บางทีเขาอาจจะรู้ว่าทำไมผู้คนถึงกลัวกันแบบนี้ อย่าบอกนะว่าเธอไม่รู้จักโมเสส เป็นไปได้ยังไงล่ะ งั้นฟังทางนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องของเขาให้ฟังก่อน โมเสสเกิดที่ประเทศอียิปต์และเขาเป็นชาวฮิบรู แต่ตอนที่โมเสสเกิดนั้นมีกฎหมายที่น่ากลัวมากถูกประกาศใช้ สงสัยใช่ไหมล่ะว่ากฎหมายอะไร มันก็คือกฎหมายที่สั่งให้เด็กผู้ชายชาวฮิบรูทุกคนที่เพิ่งเกิดทุกคนต้อง เรื่องที่เหลือมันโหดร้ายเกินไปน่ะ เอาไว้เล่าตอนโตกว่านี้นิดนึงนะ เอ๊ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะ ทารกน้อยโมเสสปลอดภัยดี คุณพ่อกับคุณแม่ของเขาเอาเขาใส่ตะกร้าแล้วซ่อนไว้ในแม่น้ำไนล์ แล้วเจ้าหญิงลูกสาวของฟาโรห์ก็มาเจอโมเสสลอยในแม่น้ำไนล์ และทาดา โมเสสก็กลายเป็นเจ้าชายแห่งอียิปต์ แต่พอโตขึ้นโมเสสดันทำผิดพลาดครั้งใหญ่จนต้องหนีไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารและกลายเป็นคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทะเลทราย แล้ววันหนึ่งโมเสสก็ได้พบกับพระเจ้าท่ามกลางพุ่มไม้ที่มีไฟลุกแต่ไม่ไหม้ และจากนั้นพระเจ้าก็มอบภารกิจสำคัญให้กับโมเสสนั่นก็คือ ช่วยเหลือชาวอิสราเอลที่กำลังทุกข์ยากในอียิปต์ โมเสสจึงเชื่อฟังคำของพระเจ้าและมุ่งหน้ากลับสู่ประเทศอียิปต์ทันที แน่นอนว่าฟาโรห์จะไม่ยอมปล่อยชาวอิสราเอลง่ายๆ จนกระทั่งต้องเจอกับภัยพิบัติ10ประการอย่างแน่นอน ฟาโรห์จึงยอมแพ้ แต่อยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนใจแล้วส่งกองทัพไปไล่จับ แต่พระเจ้าแหวกทะเลแดงออกเป็นสองฝั่งให้ชาวอิสราเอลเดินผ่าน และทุกความพยายามของฟาโรห์ก็ล้มเหลว เหมือนหมาเห่าต้นไม้เลยล่ะ หยุดตรงนี้ก่อนเหตุการณ์ที่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์นี้เราเรียกว่าการอพยพ หรือ Exodus จำไว้นะคำนี้สำคัญมากเลยล่ะ ขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะ แล้วติดดาว เอาละไปต่อกันเลย หลังจากอพยพแล้ว ชาวอิสราเอลก็เริ่มเดินทางไปยังดินแดนคานาอัน และเมื่อเวลาผ่านไปประมาณ3 เดือน พวกเขาก็มาถึงที่นี่ ภูเขาซีนาย แต่โมเสสเกิดอะไรขึ้นบนภูเขาซีนายเหรอ ทำไมผู้คนถึงได้กลัวกันตัวสั่นแบบนี้ล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว โมเสสบอกว่าพระเจ้าเสด็จลงมาบนภูเขาซีนายเพื่อประทานบัญญัติ10ประการให้กับชาวอิสราเอล และตอนนี้โมเสสกำลังนำบัญญัติเหล่านั้นมาบอกกับชาวอิสราเอล แต่บัญญัติตั้ง10ข้อ ชาวอิสราเอลอาจจะรู้สึกว่าเยอะจังเลย แถมเต็มไปด้วยคำว่าห้ามนี่ห้ามนู่น เหมือนพระเจ้าจะขี้บ่นนิดนึงนะ หืม อะไรนะ ไม่ใช่เหรอ โมเสสบอกว่าบัญญัติ10ประการนั่นน่ะ เป็นการบ่นด้วยความรัก เอ๊ะ บ่นด้วยความรัก โมเสสช่วยอธิบายหน่อยสิ ว่ามันหมายความว่ายังไง หืม ให้เราลองนึกถึงเวลาพ่อแม่บ่นเราดูสิ อ๋อ เข้าใจแล้ว ลองคิดดูนะเด็กๆ พ่อแม่ของเราบ่นเราเพราะห่วงเรามากๆ แบบนี้แหละ พระเจ้าให้บัญญัติ10ประการเพราะความห่วงใยในตัวเรา คุณคิดว่าอย่างไรโมเสส ฉันพูดถูกไหม ตอนนี้โมเสสกำลังอธิบายความหมายของบัญญัติ10ประการให้กับชาวอิสราเอลฟัง พอฟังไปเรื่อยๆ ดวงตาของผู้คนก็กำลังเป็นประกาย ฉันว่าพวกเขาดูเหมือนจะซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในบัญญัติเหล่านั้น ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้นช่างยิ่งใหญ่